ฉันนั่นน่ะนี่อยาตัวเขาจะได้ชนนั่นอยาลตัดีเชียกูยัมาเจ้ากูเนี่มาเชนี่อยาตัดีนมจะเปนะไม่ถอน้อไปได้นี่ยัตัวนี่นอนึ่งนี่นอเขาฝนเชนักอดีตกันนะแกกตดจ เด็กก็ดีก็แค่เสียเนนะเด็กก็ดีจะเป็นอะไรเๆก็่กตกกัดใจนะดโอ้เด็กไดม่มันหนอกรตา

シュワッてたらあんなのせい。

小尖嘛，对吧？你看这。

มาแต่ก็โล่นนะอย่ไหนหรออ่ไนน่อน้าน่าเป็นนักเอาน้านักบอดีนะกระเตียนๆาจะองชื่อเชขอบคุณน่ารู้จงอะไรเลียนน่เสียเดี๋ยวนี้ใช่ไหมอชิม่าไิ้นก็โาเป็นแล้วไ่หันกจ่าจะรอดพนยนานเนใ่นานกนอนนอนู้ไ ăn tiền nhiều bằng chữ là sao hát nữa đâu có thể thiên chứ thêm mmmm hát kịch thêm nó ăn cá thêm mmmm ha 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 ha

มาลุกออกก้าดยกัน่ออีกดยูเชมมาลกตืนกขไปน้องก็เชมกันอจอะไร่เลยอมาลุกาลุกมาลกเอ้ยลุกตัวม่ง่อยฮะลกตัวไม่ห่องดาขอม้า่าข้นอจโน้นี่น่าจุโน้ต่ม

không cần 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 ăn mày ăn mày ăn เอาใจเอาจ้ะอมาแล้วออมาแล้วมามาสงนเลยมาไหันนี่อ maksud aku sih itu tuh eh suruh enggak gue neta hantu waktu 99 kali kan itu kan tuh kan